ใครนะครับที่เป็น main Toro นะครับผมมีข่าวดีมาบอกนะครับนั่นคือ Toro นะตอนนี้มันถูก rework ความสามารถใหม่แล้วนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เก่งมากสามารถเอาไป sup ได้ off ได้นะครับ damage แรงกว่าเดิมนะครับ Toro บอกเลยว่าใครที่เป็น main ต้องดีใจอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปอธิบายความสามารถใหม่ของ Toro ให้ฟังนะครับเดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มอธิบายที่ความสามารถของสกิล passive กันนะครับที่ส่วนของ passive ผมนะครับจะแบ่งความสามารถออกเป็น3แบบนะครับแบบแรกนะครับการโจมตีปกติครั้งที่3จะสร้างความเสียหายทางกายภาพแรงขึ้นนะครับดูนะฮะ นี่ครับ1 2 แล้วก็3ครับเห็นไหมครับ damage จะแรงขึ้นมากนะครับ Toro นี่ครับ1 2 แล้วก็3นะครับอันนี้ก็คือความสามารถของสกิล passive แบบแรกส่วนความสามารถของสกิล passive แบบที่2นะครับก็เมื่อ Toro โจมตีเป้าหมายนะครับหรือถ้าสกิลโดนเป้าหมาย Toro จะได้รับเก็บพลังงานมานะครับเก็บพลังงานนี้นะครับก็จะทำให้ Toro นะครับโจมตีไวขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อเกจสิ้นสุดลงนะครับ Toro จะฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองนะครับ10 ครั้งนะฮะ ดูนะครับตัวนี้ไม่ต้องกลับบ้านเลยครับ ดูนะฮะ เมื่อเกจสิ้นสุดลงนะครับก็จะฟื้นฟู HP ให้กับตัวเอง ปึ๊บ ดูนะครับปึ๊บ รอเกจลดลงมาครับ นี่ครับก็จะฟื้นฟู HP ให้กับตัวเอง10 ครั้งเลยฮะเยอะมากเลยครับ แล้วก็ความสามารถสกิล passive แบบที่3นะครับ Toro นะครับก็จะได้รับ buff ลดความเสียหาย 20% อันนี้ก็คือความสามารถสกิล passive ของ Toro นะครับประมาณนี้เลย ส่วนความสามารถของสกิล1ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นการกดใช้นะครับแล้วก็พุ่งใส่เป้าหมาย stun เป้าหมายครับแต่ว่าความสามารถของสกิล2อ่ะ จะมี buff ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือนะครับเมื่อเรากดใช้นะครับจะสามารถดูด creep ป่า creep lane เข้าหาตัวเองได้อันนี้ถือว่าดีมากนะครับในการเคลียร์ creep นะครับดูนะฮะ มันสามารถดูด creep เข้าหาตัวเองได้ครับ เนี่ยเดี๋ยวก็ได้รับก่อครับแบบนี้เลยครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะดูด creep ให้ดูนะฮะทั้ง creep ป่า creep lane สามารถดูดได้ครับ นี่เลยครับนี่เลยแล้วก็ทำ damage แล้วก็ยังสามารถ reset cooldown ให้กับสกิลหนึ่งได้อะโอ้โหบอกเลยว่าดีมาก Toro ไถ2ครั้งอ่ะคิดดูนะครับดูฮะ ชึบ นี่ครับ นี่เลยเป็นเพื่อนดูโคตรโหดแล้วลูก GM นะฮะปรับมาใหม่ buff มาใหม่ ดูนะครับ ชึบ นี่เลยครับอันนี้ก็คือความสามารถของสกิล2ครับ แล้วก็ความสามารถของสกิล3บอกเลยว่า over มากนะครับเป็นการปรับตามเกม Honour of King นะครับอย่างที่ผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อนานมาแล้วนะฮะดูนะครับเป็นการกดใช้นะครับแล้วสามารถกระโดดได้นะครับและสามารถกดสกิล1ร่วมได้ครับดูฮะ นี่ครับ นี่เลยกระโดด3ครั้งครับเพื่อนๆดูนะฮะ ครั้งที่3 damage จะแรงมาก นี่ครับ ชึบ นี่เลยครับเพื่อนๆดูฮะ สามารถกด skill 1ร่วมได้ครับ นี่ครับ ปั้มแบบนี้เลยครับ อันนี้ก็คือการ rework ความสามารถใหม่ของโตโร่ครับเพื่อนๆโคตรโหดเลยฮะ ตัวนี้ meta แน่นะครับโตโร่ off ได้ sup ได้ครับ เนี่ย แล้วก็ในอนาคตนะครับ ก็จะมีฮีโร่ปรับตามเกม Honor of King อีกหลายตัวเลยครับ หลายตัวมากนะฮะ ถ้าว่างผมจะทำคลิปให้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันก็ทำได้ประมาณแค่ 10 ตัวนะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ 10 ตัวที่จะถูก rework ความสามารถนะในอนาคต ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในการมาทำคลิปของโตโร่นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ